วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพื้นที่ก่อสร้าง อาคารศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปี เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำหรับโครงการจัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปี เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดตั้งขึ้นตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เพื่อเป็นศูนย์รวมการวิจัย สร้างองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรมที่มุ่งเป้า ตามแนวทางของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตลอดจนร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ในด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และวิทยาศาสตร์ขั้นสูง และเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาตนเองของนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรต่างๆ ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยอาคารดังกล่าวยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเฉลิมพระเกียรติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ ห้ารอบ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งอยู่บนพื้นที่ติดกับศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เป็นอาคารสูง สิบ ชั้น ความสูงโดยประมาณ หกสิบ เมตร มีที่จอดรถใต้ดิน สาม ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยรวม เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย ตารางเมตร ภายในอาคารประกอบไปด้วย ส่วนสนับสนุนพัฒนาการเรียนรู้ เช่น พื้นที่การเรียนรู้ร่วมกัน ห้องสมุด ห้องนันทนาการ และศูนย์กีฬาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และส่วนของการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยขนาดต่างๆ เพื่อรองรับหน่วยวิจัย แกนนำที่มีความร่วมมือกับสถาบันเครือข่ายระดับโลก เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนงานวิจัยด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์ การแพทย์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปสู่ระดับแนวหน้า รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชื่อมโยงกับเครือข่ายชุมชนและสังคมทั้งนี้การก่อสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปี เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ คาดว่าจะแล้วเสร็จโดยสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด